ย่านเมืองเก่า จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรม มีถนนที่สำคัญด้วยกัน 3 สาย คือ ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม ถนนทั้ง 3 สายนี้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของชาวสงขลาที่มีประวัติความเป็นมามากกว่า 200 ปี เริ่มกันที่ถนนนครนอก ถือเป็นถนนสายสำคัญ ว่ากันว่าในอดีตถนนเส้นนี้เป็นท่าเทียบเรือเพื่อการค้าขายและขนส่งสินค้าจากต่างประเทศ เนื่องจากเป็นถนนที่ติดกับฝั่งทะเลสาบ ดูได้จากการมีโรงสีข้าวขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันที่แห่งนี้ได้ชื่อว่า หับโฮหิน หรือที่ชาวสงขลาเรียกกันว่า โรงสีแดง ต่อมาได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้คนที่มาเยี่ยมชม ได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน ถนนนครใน เป็นถนนที่อยู่ตรงกลางระหว่างถนนนครนอกและถนนนางงาม มีสถานที่สำคัญคือ บ้านนครใน จะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการอนุรักษ์ เสริมสร้างคุณค่า บ้านนครใน เป็นบ้านไม้จีนแบบโบราณ และบ้านตึกสีขาว ภายในจะเป็นการจัดแสดงของเก่า การอนุรักษ์ของเก่า ให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้ชมกันมาที่ถนนสายวัฒนธรรมเส้นสุดท้าย ถนนนางงาม เดิมชื่อว่าถนนเก้าห้อง หรือย่านเก้าห้อง ถนนเส้นนี้เกิดจากการตัดถนนเพื่อเป็นเส้นทางในการประกอบพิธีสมโภชเสาหลักเมือง มีสถานที่สำคัญคือ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ศาลเจ้าพ่อกวนอู ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสงขลา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายจีน ด้วยอัตลักษณ์ที่ชวนหลงใหล ทำให้ย่านเมืองเก่าสงขลาแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านอัตลักษณ์ทางด้านสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาคาร สถาปัตยกรรมจีน สถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียน และสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่มีความงดงามแตกต่างกันออกไป สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม การดำเนินชีวิตของคนในชุมชน กลายเป็นแหล่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมเดินทางกันมาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเมืองเก่าแล้ว บนถนนทั้ง 3 สาย ยังมีอาหารการกินที่หลากหลาย ทั้งอาหารคาวหวาน อาหารไทย อาหารจีน ซึ่งล้วนเป็นร้านเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงคู่เมืองสงขลา จึงเกิดเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจภายในจังหวัดสงขลาอีกด้วย นอกจากนี้ ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ยังเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาและทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนสงขลาสู่มรดกโลก เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของเมืองเก่าสงขลา พัฒนาต่อยอดให้มีคุณค่าโดดเด่นในระดับสากล